เอาใส่นี่ลงไป นี่ ใส่หอมเจียว พริกเผา พริกเผา จะได้บ่น้อล่ะ พริกเผา <laughs> นี่ครับพี่น้อง พาพ่อกิน
บ่เคยกินจักเทื่อครับ ครั้งแรกในชีวิตเด้อครับ ผมกินนี่ หอยนี่
เลือกเอาใส่ปากเลย
หอย
โลใส่ปากแล้วก็ขวัดใส่เลยนี่
สวัสดีครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ
<laughs> มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มา
ถ่ายคลิปมื้อนี้มื้อที่สองครับ
ครับ มื้อที่สอง มื้อนี้พ่อเฮามากินหยัง
กิน
หอยนางรม
ยำหอยนางรมครับ ผมบ่เคยกินจักเทื่อหรอก
เกิดมาเคยกินจักเทื่อบ่
บ่เคยกินจักเทื่อ มาหำซื้อมาแต่เมือง
นี่
ลองเพิ่นเอิ้นมาถ่ายคลิปนำก็ได้มาครับ
นี่ฟ้าวไปต่อนกอยู่บ้านหนองแสงได้เห็ดละโงกพร้อมบ่พ่อ
ได้เห็ดละโงกแล้วก็เจียวนำครับ
เนาะ เห็ดละโงกแล้วก็เจียวพร้อมพี่น้องกะ นี่พี่น้องเอาของแซ่บมาให้พ่อโตใหญ่ๆเป่งๆเลย พ่อบ่เคยกินได้พี่น้อง เอามาสู่พ่อกิน อาหารนั้นแซ่บๆเลยพี่น้อง มึงเด้อ มาพี่น้องเตรียมกับข้าวกับน้ำมากินนำกันเด้อครับ คำแรกเดี๋ยวผมเจ็ดนี่พ่อกินก่อนเด้อ นี่เด้อพ่อ อันแรกเฮาใส่นี่ เฮาใส่นี่ลงไป นี่ ใส่หอมเจียว พริกเผา พริกเผา จะได้บ่น้อล่ะ พริกเผา แล้วก็น้ำจิ้ม บ่หลายเผ็ด ฮึบ กระเทียม
โอ้ย
กระเทียม พริกแดงจักหน่อย นี่นะ หัวจิงไค แซ่บได้พอ ตะไคร้ลงไปแล้วก็หอม หอมนี่เฮาหยิบเอาเลย แกล้มกับผักกระถินครับพี่น้อง เพิ่นให้มาบ่หลายหรอก นาวินเก็บอยู่สวนนี่ล่ะพี่น้อง นี่พ่อควัดเอาเลยเด้อนี่ ควัดใส่ปากเลย เอาใส่ปากควัดถือเอาเลย ระวังย่อยให้เจ้าของเด้อแสบขาเด้
โอ้
ควัดใส่ปากเจ้าของเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง
นี่
พาพ่อกิน
บ่เคยกินจักเทื่อครับ ครั้งแรกในชีวิตเด้อครับ ผมกินนี่ หอยนี่
เลือกเอาใส่ปากเลย
หอย
โลใส่ปากแล้วก็ขวัดใส่เลยนี่ บ่ได้ยำดอก เอ้ย <laughs> เออ พี่น้องเบิ่งพ่อผมกิน เอ้ย มีแข้วยำบ่ล่ะ ยำได้บ่ ค่อยๆกินก็ได้ <laughs> ยำบ่ขาด <laughs> แซ่บบ่ เอาหอมกัดเข้านำเด้อ หอม กิน สมุนไพรพี่น้อง มาพี่น้องบาดนี้ ผมสิใส่คำใหญ่ เอาหอมเจียวใส่นำก็ได้นี่ กินหอมเจียวได้หลาย แล้วก็แกล้มใบกระถินเด้อนี่ ยอดกระถินมันสิเข้ากันเลย น้ำจิ้มสีเขียว มาพี่น้องบาดนี้ ที่ผมได้บาดนี้ ตาเขาด้วยเอาใส่ตัวไม้บาดนี้ตัวไม้บาดนี้พอ เอาเปลือกมันวางไว้แล้วเอาตัวไม้ด้วยบาดนี้ นี่พี่น้อง ใส่ตัวไม้เลยพอเอาหน่วยไม้ใส่เลยนี่ เอาหน่วยใหญ่ๆอ่ะ พี่น้องครับผม รสชาติ ใครก็เหนียวไก่ชิมไม่ได้เข้ากัน ฝนกับพายุเข้าเนาะพ่อ พายุเข้าจักมื้อ
3 มื้อเกิดมาบ่เคยเห็นหรอกครับ
พายุยาม
หนาวเดือนห้า
หนาวเดือนเมษาพี่น้อง
จนได้ใส่เสื้อกันหนาวครับ หนาวหลาย
แม่น รสชาติเป็นจั่งใดแซ่บบ่
แซ่บอยู่
อย่าใส่พริกหลายมันเผ็ดเราก็ใส่ส่ำปรุงส่ำพอควรเรา
เกิดมาก็60กว่าปี บ่เคยเห็นหนาวเดือนห้าโอ้ยหนาวหลาย
ตักใส่ หอมเจียว หนาวหนาวเนาะ
ไอ้เนี่ยแต่ย่างเลาะเบิดมื้อ จั่งบ่หนาว
เฮ็ดละโงกก็เกิดพี่น้องเอ้ย
ผมไปต่อนกไปได้เห็ดดอกโงกมา
ได้หลายบ่เฮ็ดละโงก เดี๋ยว
6-7 ดอกกับดอกกระเจียวครับพอได้กินอยู่ครับ
ได้หมู่หนึ่งเอาหยังเดี๋ยวพริกฟังเดี๋ยวเฮาให้ ตักเลย
บ่แล้วมันยังนี่
เอาหัวกระเทียม เอาหอมใหญ่ใส่มันสิเข้ากัน นี่พี่น้อง ครับผม หอม คอยเหลืองเนี่ย
ครับหน่วยที่สองนี่
<laughs> พอเหลืองเลย
เรื่องเลยอันนี้
สวด ปลาเสียบบ่ ยำได้บ่ล่ะ เพราะว่ากะสิยำกินยากแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าหอยหยาบ แต่ว่าก็ มันก็บ่ได้หยาบถึงกับอันนี้หรอกครับ ตัวใหญ่คัก พอแล้วตัวนี้หน่อยครับ แซ่บ มึงที่พี่น้อง ลมแห้งแห้ง หอมเจียว หอมหัวแดงเจียว ตัวที่สามพี่น้อง
แซ่บอยู่ครับ เคยกินจักเทื่อว่ามันสิบ่แซ่บ แซ่บอยู่
แนวพ่อยำได้อยู่ ควรให้เพิ่นออกซะก่อนก็ได้ พี่น้อง ให้พ่อกินให้มันอิ่มเลย อึ๊บอึ๊บ พี่น้อง หอมเจียวพริกเผา นี่ครับจริงครับว่าโตบักใหญ่เลยพี่น้อง น้ำจิ้มก็หวาน
นี่ครับหน่วยที่สามครับ แซ่บอยู่
กินได้หลายนี่พี่น้องพ่อไปหาเห็ดระโงกได้ครับนี่ได้ยี่ดอนไซนี่พ่อ พ่อจะ
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง นี่ครับพี่น้อง ดอกกระเจียว งามๆเลย โอ้กินก็พอมา 2-3 ตัวก็เครื่องท้องพี่น้องอิ่มคัก ให้พ่อกินอีกตัวหนึ่ง
บ่พออะไร
อีกตัวหนึ่งเด้อ <laughs> พ่ออะไรประสาน มาพี่น้องผมสิใส่อีกตัวหนึ่ง อย่างน้อตกลงอีกล่ะ กระตาผ่าตกลงหันละกาม้าเจ้าหันนั่นม้านั่นเอาเสือเจ้าไปกัด กัดนอนอยู่ผุนนอนตากอยู่ห่อไปแซ่ไปให้มิตรขี้ดิน
กัดตัวไหน
กัดเสือเจ้าหันละ
กัดพื้นไหน
เพราะว่าลมพัดลงพื้นที่ตากอยู่หัน นี่ครับพี่น้อง คำยังไง
ครับคำสุดท้ายครับ
เคยกินมันเถื่อแรกมันบ่ พอจะ
ก็เคยกินบ่เคยกินจักเทื่อ ได้ยินแต่ชื่อ
รสชาติแซ่บแม่นบ่
แซ่บอยู่
นี่ครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกะมากินแนวแซ่บกับพ่อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นเรื่องที่แรงใจผมนำเด้อครับ รอติดตามเมนูมื้ออื่นว่าผมสิได้หยังนะครับ สำหรับผมกับพ่อก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้นะครับหอยนางรมตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยพี่น้องครับ แซ่บพอแซ่บบ่ยกโปเนี่ย
แซ่บครับ
แซ่บครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากหำหน่อยนี้เลยนะครับ
ครับผม
สิไปได้นานปานใดขอฝากกัน อันนี้มันสิถ่ายไปมันสิได้เฮิงปานใดนา
ครับผมพี่น้องขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ